สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ถึงเวลาทำกับข้าวเช่นเคยนะคะ มาทำกับข้าวให้ดูเช่นเคยจ้า วันนี้จะทำเบอร์เกอร์หมูนะคะ เนย เดี๋ยวเราจะไปทอดนะคะ หอมแขกหอมใหญ่หอมขาวก็ได้นะคะ แครอทซอยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำตามด้วยชีส ผงชีสนะคะ แล้วก็มีผงชีสนะคะ อันนี้เรามีหมูสับนะคะ หมูสับ เดี๋ยวเราจะมาทำส่วนนี้ก่อน เราจะมาหั่นแครอทเนี่ยซอยไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆสับเลยนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเลยจ้า เราซอยไว้แล้ว หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเลย วันนี้ทำเบอร์เกอร์จ้า วันนี้ไม่กินข้าวนะคะ กินอาหารฝรั่งจ้า ก็จะมาสับก่อนนะคะ ละเอียดนิดนึง ให้ละเอียดนิดนึง ประมาณนี้ ประมาณนี้ จากนั้นเราก็ใส่กะละมังเลยนะคะ ใส่กะละมังเลย จากนั้นก็หอมหัวใหญ่ ซอยเล็กๆ เอาเล็กๆเลยนะคะ ซอยเล็กๆเลย เล็กมากๆเลยนะคะ หรือถ้าใครมีเครื่องปั่นก็เอาไปปั่นได้เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องมาซอยให้มันยุ่งยากนะคะ ใส่เครื่องปั่นใส่โถปั่นไปเลยค่ะ โอเค หอม จะใส่หอมขาวก็ได้ หอมแขกก็ได้นะคะ แล้วแต่ ซอยให้ละเอียดนิดนึงนะคะ ตามขั้นตอนเลยจ้ะ กับข้าวง่ายๆ ทำกับข้าวง่ายๆให้ดูนะคะ มาสร้างความบันเทิงให้กับ FC จ้ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ จากนั้นเราก็สับ หั่นให้ละเอียดนิดนึง ที่จริงที่บ้านก็มีโถปั่นเนี่ย แต่ว่าขี้เกียจล้าง ละเอียดประมาณนึง เอาประมาณนี้แหละ โอเค ใส่ไปในกะละมัง โอเค เดี๋ยวเรามาปรุงกันนะคะ เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากมายนะคะ เครื่องปรุง พริกไทยดำ พริกไทยดำใส่ลงไปนะคะ พริกไทยดำนะคะ พริกไทยดำ อันนี้พาสลีย์โอเค ใส่ลงไปนิดหน่อย อันนี้เป็นพาสลีย์นะคะ พาสลีย์โอเค ใส่ลงไป พริกไทยดำอยู่นี่ พริกไทยดำอยู่นี่ ใส่พริกไทยดำลงไป ใส่พอประมาณตามด้วย ปาปริก้า ปาปริก้าเล็กน้อย ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ปาปริก้านะคะ โอเค ไปเอาถุงมือก่อนจ้ะ ขอใส่ถุงมือก่อนนะคะ ใส่ถุงมือก่อนเดี๋ยวจะมาขยำ ใส่เกลือเข้าไปด้วยจ้ะ ใส่เกลือเข้าไปด้วยนะคะ มีไข่ ใส่ไข่เข้าไปด้วย1ฟอง ไข่ไก่1ฟอง ใส่เกลือ ใส่เกลือสัก1ช้อนชานะคะ เกลือสัก1ช้อนชา เกลือสัก1ช้อนชาประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะมาใส่ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นผงชีสนะคะ เราจะใส่ผงชีสเข้าไป ใส่เยอะหน่อยไม่เป็นไรนะคะ ใส่เยอะหน่อยได้ ประมาณสัก1ช้อน1ช้อน1ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่ ชีสเข้าไปนะคะ ใส่ชีสเข้าไปจ้ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่ประมาณนี้พอ จากนั้นแล้วก็มาขยำเลยจ้า ขยำทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ทีนี้ขยำเสร็จแล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆ แล้วก็เอาไปทอดด้วยเนย ไปทอดกับเนยนะคะ ขยำก่อนจ้ะ ขยำให้เข้าเครื่องก่อนนะคะ เดี๋ยวขอเวลาขยำแป๊บนึง เสร็จแล้วเตรียมปั้นเป็นก้อนๆแล้วเอาไปทอดได้เลยจ้า มาจ้ะ เรามาทอดกันเลยนะคะ เปิดไฟอ่อนๆไฟไม่แรงมากนะคะ เปิดไฟอ่อนๆก่อน ใส่เนยลงไปก่อนนะคะ ใส่เนยลงไปก่อน ใส่ถุงมือก่อนนะคะ เดี๋ยวเราให้เนยละลายก่อน พอเนยละลายแล้วเราก็จะมา ปั้นเนื้อเลยนะคะ เราจะทำสัก2ก้อนพอนะคะ ปั้นทำให้แน่นๆหน่อยนะคะทำให้แน่นๆหน่อย ปั้นเป็นก้อนๆกลมๆแล้วก็แบนๆทำให้แน่นๆหน่อย แบบนี้แล้วกดแบนๆนะคะกดแบนๆกดแบนประมาณนี้เอาประมาณนี้พอ ใส่ลงไปได้เลยจ้าจะทอด2ก้อนพอนะคะ นี่จ้ะ ปั้นแน่นๆเลยนะคะ ทอดไฟอ่อนๆไฟไม่แรงมากนะคะค่อยๆทอดไปจ้า โอเค กลมๆแล้วก็แบนๆนะคะ ใส่ลงไปทอด โอเคเราทอดแค่2ชิ้นแค่นั้นนะคะ เอาเบาไฟลงหน่อย ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆจ้ะ ทอดเสร็จพอเหลืองแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ มาจ้าเบอร์เกอร์ของเราก็สุกแล้วนะคะ เบอร์เกอร์ของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า ง่ายๆเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ